ชวันกรประคองร่างของรณลินให้นอนราบลงไปกับเตียงนุ่ม ก่อนจะขยับร่างของตนขึ้นค่อมร่างงามระหงของคนที่เธอรักจนหมดหัวใจ แม้เธอและรณลินจะคุ้นเคยกับสัมผัสอันเร่าร้อนที่ต่างฝ่ายต่างใช้เติมเต็มอารมณ์ปรารถนาให้แก่กันและกันมาตลอด3 ปีแล้วก็จริง แต่ในครั้งนี้เมื่อทั้งคู่ได้สารภาพความในใจให้อีกฝ่ายรับรู้ คืนนี้จึงเป็นคืนพิเศษสำหรับคนทั้งสอง เพราะหัวใจของทั้งคู่กำลังจะเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เพื่อนำพาความรักไปให้ถึงยังฝั่งฝันอันแสนหวาน ตาคุณรันสวยจังเลยค่ะ ชวันกรเอ่ยเสียงหวานเมื่อได้มองสบตากับรันนลิน เมื่อก่อนเธอเคยคิดว่าดวงตาคมของผู้เป็นเจ้านายนั้นดูดุดันจนบางครั้งเธอก็รู้สึกหวาดกลัวเวลาที่อีกคนมองเธอ แต่ตอนนี้แววตาคู่สวยของรันนลินที่กำลังมองเธออยู่ กลับเป็นประกายงดงามและแฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมาเลยทีเดียว ก็มีไว้มองเธอคนเดียวนั่นแหละ รันนลินกล่าวด้วยความเขินอาย เธอไม่เคยคิดเลยว่าคำพูดน้ำเน่าแบบนี้จะออกมาจากปากเธอจริงๆ แต่ก็นั่นแหละ กว่าจะรู้ตัวก็หลุดปากออกมาเสียแล้ว ส่วนชวันกรเองก็รู้สึกตกใจกับคำพูดของอีกฝ่าย เพราะเธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ารันนลินจะมีมุมน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย ขิมชอบจังเลยค่ะเวลาที่คุณรันพูดอะไรแบบนี้ พูดบ่อยๆนะคะ ขิมอยากฟัง ชวันกรกล่าว พลางใช้มือลูบผมยาวสลวยของรันนลินที่เธอมักจะเปรียบเทียบว่ามันงดงามดุจเส้นไหม ได้สิ รันนลินกล่าวก่อนจะยิ้มให้กับชวันกรที่กำลังมองเธอด้วยแววตาที่หวานหยาดเยิ้ม และเธอคิดว่าแววตาของเธอตอนนี้ก็คงไม่ต่างกัน ชวันกรยิ้มรับกับคำพูดของรันนลินก่อนที่เธอจะจุ่มพิษไปที่หน้าผากมนของผู้เป็นเจ้านาย ไล่ลงมายังจมูกและแก้มทั้งสองข้างด้วยความรักใคร่ ก่อนจะเลื่อนริมฝีปากของตนประกบเข้ากับริมฝีปากของคนด้านล่างด้วยความอ่อนโยน แต่สักพักก็เริ่มเร่าร้อนและรุนแรงขึ้นเพราะความรักและอารมณ์ปรารถนาที่มีต่อกันนั้นมันเอ่อล้นจนหัวใจแทบจะระเบิดอยู่แล้ว คิมรักคุณรันนะคะ ชวันกรเอ่ยเสียงหวานหลังจากถอนจูบออกมา ค่ำคืนนี้ของเราคงไม่มีทางจบลงง่ายๆ แต่ถึงกระนั้นเธอก็อยากย้ำความรู้สึกของตัวเองให้รันนลินฟังอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนว่ารันนลินไม่คิดปล่อยให้คนเด็กกว่าต้องเผยความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว เพราะหัวใจของเธอเองก็เอ่อล้นไปด้วยความรักเช่นเดียวกัน ฉันก็รักเธอเหมือนกันนะ รันนลินกล่าวก่อนจะยิ้มให้กับชวันกรที่กำลังมองเธอด้วยแววตาที่หวานหยาดเยิ้ม และเธอคิดว่าแววตาของเธอตอนนี้ก็คงไม่ต่างกัน สิ้นคำพูดนั้น บทรักแสนหวานก็ค่อยๆเริ่มต้นขึ้น แม้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราทั้งคู่ต่างมอบความสุขทางกายให้กันเช่นนี้ แต่ในค่ำคืนที่เราต่างยอมละทิ้งซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง และตัดสินใจทำตามเสียงของหัวใจที่ร่ำร้อง มันย่อมเปี่ยมไปด้วยความทรงจำอันแสนวิเศษ คุณรันมีความสุขไหมคะ ชวันกรถามเสียงหวานหลังจากที่ทุกอย่างผ่านพ้นไป ฉันมีความสุขมาก และคิดว่าน่าจะมากกว่าทุกๆครั้งด้วย รันนลินกล่าว พลางใช้มือลูบที่ผมนุ่มของชวันกรอย่างเบามือด้วยความรักใคร่ คิมก็เหมือนกันค่ะ คิมว่าคงเป็นเพราะเรารู้ว่าเรารักกันมั้ง ถึงได้มีความสุขขนาดนี้ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน งั้นคืนนี้เธออยู่กับฉันนะ ฉันไม่อยากให้เธอไปไหนอีกแล้ว ค่ะ คืนนี้ขิมจะนอนกอดคุณรันแน่นๆจนถึงเช้าเลยค่ะ สิ้นเสียงจากชวันกร เราทั้งคู่ต่างก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุข ก่อนจะดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างเปลือยเปล่าไว้ และกอดกันอย่างแนบแน่น เพื่อถ่ายทอดความอบอุ่นให้แก่กัน ชวันกรไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลยว่า เธอจะมีโอกาสได้นอนกอดกับรันนลินแบบนี้ และที่สำคัญไม่ใช่เพียงแค่คืนนี้เท่านั้น แต่หลายๆคืนต่อจากนี้ไป เธอก็คงจะได้ซึมซับความอบอุ่นนี้ไปอีกแสนนาน ส่วนรันนลินเองก็รู้สึกอบอุ่นในหัวใจ จนแทบจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูก เธอรู้เพียงว่าเธอรักชวันกรมากมายเหลือเกิน จากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอแค่มีชวันกรอยู่เคียงข้างแบบนี้ เธอก็ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว รันนลินลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ เมื่อมองออกไปยังนอกหน้าต่าง ก็พบว่าเป็นเวลาใกล้จะรุ่งสางเต็มที ซึ่งเป็นเวลาที่แม่บ้านเริ่มจะออกมาทำงานตามหน้าที่ของตนแล้ว แม้รันนลินจะรู้สึกเป็นกังวลอยู่บ้างเพราะเกรงว่าคนอื่นอาจจะมาเห็นตอนที่ชวันกรออกจากห้องของเธอเพื่อกลับไปยังเรือนคนใช้ แต่เมื่อเห็นคนในอ้อมกอดกำลังนอนหลับตาพริ้มอย่างสบายใจ เธอจึงคิดว่าจะยังไม่ปลุกอีกคนตอนนี้ เพราะเธออยากมองใบหน้าของชวันกรให้นานๆเหมือนกับวันที่เธอเข้าไปเยี่ยมชวันกรในตอนที่คนบาดเจ็บและนอนซมอยู่ในห้อง ดวงตาคมของรันนลินสำรวจไปทั่วทั้งใบหน้าของคนที่เธอรัก ดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ถูกปิดสนิทด้วยเปลือกตา จมูกโด่งรั้นและริมฝีปากบางเย้ายวนใจ ชวนให้เธอเผลอจุมพิตไปที่ริมฝีปากของคนตรงหน้าอย่างลืมตัว ชวันกรลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆเมื่อรู้สึกถึงความอ่อนนุ่มอยู่ตรงริมฝีปาก ก่อนจะพบว่ารันนลินกำลังจูบเธออยู่ ชวันกรจึงรีบขยับริมฝีปากเล็กน้อยเพื่อให้จูบได้ถนัดมากขึ้น สักพักทั้งคู่จึงถอนริมฝีปากออกจากกัน ฉันทำให้เธอตื่นเหรอ รันนลินถามพลางใช้มือลูบที่แก้มใสของชวันกรอย่างเบามือ ใช่ค่ะเพราะงั้นคุณรันต้องรับผิดชอบนะคะ ชวันกรกล่าวก่อนจะเลื่อนใบหน้าเข้าไปคลอเคลียที่ข้างแก้มและใบหูของผู้เป็นเจ้านาย และนั่นก็ทำให้รันนลินรู้สึกวาบหวามขึ้นมาทันที จะให้ฉันรับผิดชอบยังไงดีล่ะหื รันนลินถามเสียงแผ่ว ซึ่งชวันกรไม่ได้ตอบอะไรออกไป แต่เธอขยับร่างเปลือยเปล่าของตนขึ้นคร่อมร่างงามระหงของอีกฝ่ายทันที ก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แค่ยอมให้ขิมทำแบบเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบแล้วล่ะค่ะอ้อจริงๆมากกว่านี้อีกนิดนึงก็ดีนะคะ หืม รันนลินทำเสียงในลำคอพลางทำหน้าครุ่นคิด เมื่อเห็นดังนั้นชวันกรจึงอมยิ้มก่อนจะเฉลยให้ผู้เป็นเจ้านายฟัง ก็เราสองคนแอบมีอะไรกันมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ แถมแต่ละครั้งคุณรันก็ไล่ขิมกลับไปนอนที่ห้องตลอดเพราะงั้นต่อไปนี้คุณรันต้องรับผิดชอบกับเวลาที่เสียไปด้วย มันน่าเสียดายนะคะที่ไม่ได้ตื่นมาพร้อมคุณรันน่ะ รันนลินอมยิ้มหลังจากได้ฟังสิ่งที่ชวันกรพูด จริงสิ ปกติแล้วเมื่อความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างเธอกับชวันกรจบลงเธอจะไล่อีกฝ่ายกลับไปนอนที่ห้องของตัวเองตลอด เราทั้งคู่เลยไม่มีโอกาสตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของกันและกันแบบนี้สักที ยอมแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะใจดีกับเธอให้มากๆ แล้วฉันก็ยินดีจะรับผิดชอบเธอทั้งตัวและหัวใจด้วย รันนลินกล่าวเสียงหวาน และมองคนที่อยู่ด้านบนด้วยแววตาที่หวานหยาดเยิ้ม จนชวันกรรู้สึกร้อนรุ่ม ราวกับว่าร่างกายของตนกำลังจะมอดไหม้ด้วยไฟปรารถนาที่มีต่อรันนลิน สัญญาแล้วนะคะ ชวันกรกล่าวด้วยรอยยิ้ม สัญญาจ้ะ รันนลินกล่าว พลางยิ้มตอบชวันกรเช่นกัน ก่อนจะนอนทอดกายให้คนเด็กกว่าได้เชยชิมกับเรือนร่างของเธอจนกว่าอีกคนจะพอใจ เธอหลับตาพริ้มเพื่อซึมซับความอบอุ่นในทุกสัมผัสที่ชวันกรมอบให้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนหรือตอนนี้ ชวันกรก็ทำให้เธอมีความสุขมากเหลือเกิน ชวันกรและรันนลินนั่งเคียงข้างกันบนรถยนต์คันหรูด้วยหัวใจที่อัดแน่นไปด้วยความสุข แม้ทั้งคู่ต้องแสดงบทบาทเจ้านายและคนรับใช้เพื่อไม่ให้สมพงษ์สงสัย แต่แววตาที่ใช้มองกันนั้นกลับเต็มไปด้วยความลึกซึ้ง ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกขัดจังหวะด้วยเสียงเรียกจากสมาร์ทโฟนของชวันกร และเมื่อเธอหยิบมันขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นเบอร์ของบูชิตนั่นเอง ฮัลโหล ว่าไงนางบู แกอาการดีขึ้นหรือยัง ชวันกรเอ่ยทักทายอย่างคุ้นเคย ดีขึ้นเยอะเลยแก พรุ่งนี้ฉันคงไปเรียนได้แล้วล่ะ บูชิตตอบเสียงสดใส งั้นก็ดีแล้วล่ะแก แล้วโทรมานี่มีอะไรหรือเปล่า มีสิแก เรื่องสำคัญด้วย บูชิตตอบด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ก่อนจะกล่าวต่อ ก็เรื่องน้องพลอยของแกไงนางขิมแข บ้าสิแก ของฉันซะที่ไหน ฉันไม่ได้คิดอะไรกับน้องเขาสักหน่อย ชวันกรปฏิเสธทันควัน และนั่นก็ทำให้รณลินรู้สึกสนใจในสิ่งที่เพื่อนสนิททั้งสองพูดคุยกันขึ้นมาทันที แต่ด้วยความที่ถูกอบรมเลี้ยงดูมาอย่างดี เธอจึงจำเป็นต้องวางมาดให้ดูนิ่งที่สุด เออ ก็ดีแล้วที่แกไม่คิดอะไรกับน้องเขา พอดีเมื่อวานนางเบล มันบังเอิญเห็นแกไปที่หอกับน้องพลอย มันก็เลยโทรมาบอกฉันให้เตือนแกว่าให้ระวังน้องพลอยไว้ด้วย บูชิตเอ่ยถึงเพื่อนชายหัวใจหญิงที่สนิทกันกับตนแต่เรียนอยู่คนละคณะ ระวังอะไรหรอ ชวันกรถามกลับไปด้วยความงุนงง ก็น้องพลอยน่ะนางชอบคบคนรวยนางเคยไปจีบเพื่อนนางเบลแล้วก็ปอกลอกจนได้เงินไปตั้งเยอะ นางเบลมันเป็นห่วงแกก็เลยให้ฉันมาเตือนเพราะมันรู้มาว่าที่น้องพลอยเข้าหาแกน่ะเพราะเห็นแกนั่งรถคุณรันมาเรียนแล้วก็คิดว่าแกเป็นลูกคนรวย บูชิตอธิบายอย่างรวดเร็ว ส่วนชวันกรอึ้งไปกับสิ่งที่ได้รับรู้มา สำหรับเธอแล้วบูชิตเป็นเพื่อนสนิทกันมานานจนเรียกได้ว่าแทบจะรู้ใจกันไปเสียทุกเรื่อง ดังนั้นเธอจึงมั่นใจว่าเธอสามารถเชื่อคำพูดของเพื่อนคนนี้ได้อย่างสนิทใจ และหากเรื่องราวเป็นไปอย่างที่บูชิตบอกเธอจริงๆ ก็แสดงว่าพลอยพัฒนาทำให้เธอเสียความรู้สึกถึง2 ครั้งติดกันเลยทีเดียว แบบนี้เห็นทีแม้แต่ความเป็นพี่น้องก็คงให้กันไม่ได้เสียแล้ว ขอบใจแกมากนะนางบูแล้วก็ฝากขอบใจนางเบลด้วยที่เตือนต่อไปนี้ฉันจะได้ระวังตัวไม่ไปสนิทสนมกับใครง่ายๆแบบนี้อีก เอองั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาไว้พรุ่งนี้เราค่อยมานั่งคุยกันนะแก บูชิตกล่าวก่อนจะวางสายไป ส่วนชวันกรถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่จนรณลินรู้สึกเป็นห่วง มีอะไรหรือเปล่าบอกฉันได้นะ รณลินถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลชวันกรจึงยิ้มบางๆให้กับผู้เป็นเจ้านาย ก่อนจะเล่าเรื่องทั้งหมดที่คุยกับบูชิตเมื่อครู่ให้รณลินฟัง ขิมไม่คิดเลยค่ะว่าสำหรับบางคนคำว่ามิตรภาพจะมีค่าแค่นี้ชวันกรกล่าวปิดท้ายเรื่องที่เล่าเมื่อครู่ คนเราก็เป็นแบบนี้แหละรู้หน้าไม่รู้ใจ ในสังคมที่ฉันอยู่น่ะมีแต่คนแบบนี้เต็มไปหมด ใส่หน้ากากเข้าหากันและคบกันด้วยผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ต่อไปถ้าเธอเรียนจบเธอก็จะต้องทำงานแล้วก็ต้องพบเจอผู้คนอีกมากมาย ถึงชีวิตการทำงานมันอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนอย่างที่คิด แต่อย่างน้อยเธอก็จะได้เรียนรู้โลกและเข้าใจชีวิตมากขึ้น รณลินกล่าวปลอบใจและสอนคนเด็กกว่าไปในตัว คุณรันเก่งจังเลยค่ะที่อยู่กับคนพวกนี้ได้ขิมยังนึกไม่ออกเลยค่ะว่าถ้าขิมเป็นคุณรันขิมจะทนได้แบบคุณรันหรือเปล่าชวันกรกล่าวด้วยความชื่นชมในตัวของผู้เป็นเจ้านาย แม้เธอจะอยู่เคียงข้างรันนลินมาตลอดก็จริงแต่ความเข้มแข็งของหญิงสาวที่เธอรักก็ทำให้เธอรู้สึกประทับใจได้เสมอ ถ้างั้นต่อไปนี้เธอต้องแวะมาหาฉันทุกวันแล้วล่ะ เพราะนอกเหนือจากมาช่วยงานฉันแล้วฉันก็จะได้สอนวิธีรับมือกับคนพวกนี้ให้เธอด้วย รันนลินกล่าวโดยยกเหตุผลขึ้นมาอ้าง เพราะเธอไม่อยากให้สมพงษ์และแม่บ้านคนอื่นๆรู้สึกผิดสังเกตหากชวันกรจะมาหาเธอที่ห้องบ่อยขึ้น เธอจึงจำเป็นต้องมีเหตุผลที่ดีมารองรับการกระทำของตนเอง ส่วนชวันกรนั้นถึงกับยิ้มกรุ้มกริ่มเพราะเธอเข้าใจความหมายของรันนลินเป็นอย่างดี ขอบคุณมากนะคะ ต่อไปขิมคงต้องรบกวนคุณรันบ่อยขึ้นแล้ว ไม่เป็นไรหรอก เพราะยังไงเธอก็เป็นคนรับใช้ของฉันนี่ รันนลินกล่าวเสียงเรียบ ส่วนชวันกรนั้นได้แต่อมยิ้มให้กับท่าทีที่ดูสุขุมของหญิงสาวที่ตนรัก ไม่ว่าเมื่อไหร่หรือที่ไหน รันนลินก็ไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกนึกคิดของตนให้คนอื่นรับรู้ได้ง่ายๆ ก็คงมีแค่เธอเท่านั้นที่มีโอกาสได้เห็นทั้งความน่ารักและความอ่อนโยนของรันนลิน ซึ่งเธอก็ตั้งใจว่าเธอจะใช้โอกาสอันล้ำค่านี้ให้คุ้มค่าที่สุดเพื่อคนที่เธอรักอย่างสุดหัวใจ